กำใหญ่ๆ เลยครับ แซ่บอีหลี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเนมนะครับ อยู่กับผมช่องมหัศจรรย์กะเหรี่ยงครับผม วันนี้ผมจะมาพาพี่พาน้องมากินลาบครับผม หรือส้าครับผม ส้าเนื้อครับผม ก้อยเนื้อ มาครับ มากินด้วยกัน มากินนำกัน อีสานก็มาครับผม ครับผม มันก็ลำนะครับ แต่เผ็ดขนาดเลยครับผม กินกับข้าวนึ่งครับผม ผักกับครับผม บ่มีใครกินครับผม สลัดมะกับกับส้า มันจะเปิงก็ลองผ่อครับ มันก็เหมาะดีเฮ้ย ลองกินผ่อครับ อันนี้ก็ผักกาดครับผม เฮากินใบมัน แต่เฮาปัดยอดเพ่ กินอะหยังตี้บ่เหมือนเปิ้นนะครับ สุดยอดครับผม พอได้ นี่ก็กะหล่ำนะครับ กะหล่ำนี่ปลูกคนเดียวนะครับ ผักตี้อยู่ตังหน้าเฮานี่เขาปลูกคนเดียวหมดนะครับ อยู่ตี้สวนปู้นครับ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะได้ถ่ายคลิปแหม EP หนึ่งครับ ว่าผักบนเนี้ย ว่าตี้อยู่ตังหน้าเฮาเนี่ย เขาปลูกเองครับผม เขาบ่ใจ้ใจ๊สารหยังนะครับ ปลูกบ่ได้บ่ได้เนี่ยครับ ปุ๋ยก็บ่ใส่ครับผม พื้นบ้านครับ นี่ก็มีนะครับเนี่ย หอมแบ่งครับ วันนี้มากินในสวนครับผม ลองยากพอเนาะ อยู่บ้านคนนัก มากล้ายากครับผม เดี๋ยวเขาว่าบ้านนี้เป็นบ้าวะ ครับผม หอมป้อมครับ เผ็ดขนาดเลยครับผม สุดยอดครับ ผมซาวนี่เกึ่งโลนะครับ มันก็จะนั่งเก่านะของพ่อนะครับ นักขนาดเลยครับ กินข้าวตอนครับวันนี้กินข้าวตอนครับ มากินในสวนเพ่ มาบ่มหญ้าอยู่คนเดียวเนาะ เขาว่ากินคนเดียวมาลามเนาะถ้าลาบซ่านี่ต้องกินหลายๆคนถึงจะลามปู้แต่ผมกินคนเดียวลามขอโทษครับ ซอหาตับครับผม นี่ตับ แซ่บอีหลี อีสานก็มาครับผม มากินน้ำกันครับ วันนี้เขาก็ เฮ็ดเนื้อเนี่ยครับเฮ็ดก้อยขึ้นมาเนาะ มันก็แซ่บอยู่ครับแต่มันเผ็ดหลายหลายครับผม ครับ ตอนนี้เวลาก็จะอยู่ที่เที่ยงไปครับผม กินเสร็จต้องไปแยกกันต่อครับ ธรรมดาครับ คนเฮากินเราต้องแยกกันครับผม เหมาะ คนเฮานะครับ เวลากึ๊ดตี้จะเยียะหยังครับผม บ่ต้องอายมันครับ เยียะไปเต๊อะครับ มันบ่ผิดหรอกครับ ชีวิตเฮาเนาะ ความสุขอะ เยียะหยังตี้มีความสุขเยียะไปเต๊อะครับ อย่างกับผมเนี่ยครับ ผมเป๋นจาวดอยเนาะ เป๋นกะเหรี่ยงอะ เวลาออกไปไหนมาไหน เวลาเขาได้ยินเฮาอู้บ่ชัดเนี่ย โอ้ เขาใค่หัวบ่โธ่ เขาผ่อเฮาเป๋นตั๋วตลกโด ว่า โอ้ บัดนี้อู้หยังของมันอะ มันบ่ชัดโด ครับ ผมยอมฮับครับว่าตั๋วผมอู้บ่ชัดครับ แต่มันผิดตวยกาตี้ผมเป๋นจาวดอยแล้วอู้บ่ชัดอะครับ ตี้แต๊นะครับ คนตี้มองว่าผมอู้บ่ชัดนั่นน่ะ ตี้ว่าผมน่ะ ต้องชื่นชมผมครับ เพราะผมก็อู้ไทย อู้ไทยจ้างครับผม อู้เหนือก็ได้ครับ อู้หยังก็ได้หมดนะครับ แต่มันบ่ชัดบ่ได้เนาะ แล้วทีหมู่ฝรั่งหมู่เกาหลีเนาะครับ ตี้เขาอู้บ่ชัดหยังน่ะ ซ้ำบ่ชัดเหลือหมู่เฮากั๋นนะครับ แต่ไปยกย่องว่าเขาดูดี ดูเท่ น่ารัก น่าชื่นชม หลายๆ อย่างเนี่ยครับ ไปปลื้มเขาเนาะ ว่าเขามีความสามารถ มันก็แปลกนะเนาะ ทั้งตี้ผมก็คือคนไทยเหมือนกั๋นนะครับ แต่ผมเป๋นกะเหรี่ยงบ่ได้เนาะ ผมก็มีบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประชาชน 13 ตั๋วก็เหมือนกั๋นนะครับ <laughs> เวลามีเลือกตั้งมีอะหยัง ผมก็มีจื้อนะครับ ผมก็คือคนไทยเหมือนกั๋นนะเนาะ แต่คุณไปมองว่าจะอั้นจี้ครับ แล้วแต่คุณครับผม คุณก็บ่ผิดครับตี้มองผมจะอั้น เพราะทุกคนธรรมชาติของคนเนาะ ธรรมชาติของคนต่างคิดว่าตัวเองถูกครับ มันเป๋นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ผมขอหื้อคิดสักหน่อยครับ ว่าก่อนตี้จะมาว่าหื้อผมเนี่ย ผมเป๋นกะเหรี่ยงครับ แล้วผมก็อู้ไทยจ้างเนาะ ภาษากลางผมก็พูดได้นะครับ สื่อสารกับคนก็พอโอเคครับผม ภาษาเหนือเฮาก็อู้ได้ อีสานก็เว้าเป๋นจักหน้อย บ่ได้เว้าเป๋นหลาย แต่ผมก็บ่ได้แคร์ บ่ได้น้อยใจ๋ บ่ได้เสียใจ๋หยังเลยนะครับ เป๋นเรื่องธรรมดาเนาะ คนเฮาเนาะ สมมุติคน 10 คนนี่กะ เขาจะผ่อเฮาดี 10 คนเลยบ่มีหรอกครับ มันต้องมีพ่องอะ คนตี้จังเฮา แล้วมันก็มีพ่องแหละ คนตี้ฮักเฮาครับผม ผมเจื้อว่าจะอั้นนะครับ โลกมนุษย์เฮานี่ก็แปลกนะเนาะ เขาตัดสินใจแบบ ภายนอกอะ เหมือนอู้ไปจมไปครับผม <laughs> มาได้จมนะครับ อู้ฟังมาได้ครับ ครับ ผมไปป้าใส่ก้อนก้อนหนึ่งครับผม ผมอ่านแล้วโคตรโคตรดีครับผม ดีมากเลยครับ มันเขียนอยู่ว่าประมาณว่า ถ้าความดีเปรียบเสมือนข้าว ถ้าความชั่วเปรียบเสมือนขี้ ถ้าคุณแยกไม่ออกระหว่างความดีกับความชั่ว เท่ากับคุณกินข้าวผสมขี้ ก้อนนี่สุดยอดเลยนะครับ ผมได้ยินมาเนี่ยเนาะ บ่ใช่ว่ากินอย่างมื้อนี้อู้เรื่องขี้บ่ใช่นะครับ ผมอยากจะบอกให้คุณฮู้ได้ครับ คนที่มองคนภายนอกครับผม ไปตัดสินใจคนภายนอกครับผม แปลกแต้นเนาะคนเฮาปัจจุบัน ตับครับตับ เหมาะ กะหล่ำนี่หวานปะโทครับผม สุดยอดได้ครับ รสชาติมันอะอร่อยจังหู้ Feel good อร่อย สุดยอด ควนในมันครับ เผ็ดขนาดเลย นี่พริกก็มี กำใหญ่ๆเลยครับ แซ่บอีหลี กินลาบครับผม หื้อมันโกนครับ มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเนาะ หีบน้ำมาพ่อง เด็ดขนาด เผ็ดขนาดเลยครับ ผ่อพริกเป็นแก่นเป็นแก่นเนาะ พริกมันนี่ นั่งอย่างได้ว่าวะ ครับ ฝากไว้ตวยเด้อครับ ช่องมหัศจรรย์กะเหรี่ยงครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อผมตวยนะครับ สุมาเต๊อะครับ ถ้าบ่ขอนักเกินไปก็จ้วยติดตามผมตวยเน่อครับ ผมจะได้มีแฮงเยียะยูทูบ ผมจะได้มีแฮงทำคลิปต่อๆ ไปครับ ฝากไว้ตวยเด้อครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ขอขอบคุณจากใจครับ มันนักเกินครับ กิ๋นบ่เสี้ยงแล้วครับ เอาไปปั๋นเจ้าหมู่ตี้บ้านอะครับ เขาเยียะก๋านอยู่หลังเนี่ยครับ แต่ผมมาลักกิ๋นคนเดียวอะ ซื้อคนเดียวโล เดี๋ยวก่อยไปแบ่งเขาครับ ถ่ายคลิปเหียก่อนเนาะ แบ็คกราวด์ โฟร์กราวด์ เอาเปิงกั๋นก่อน ถ่ายก่อน เดี๋ยวก่อยกิ๋น ละไว้บ่ได้เด้อครับ หมาอยู่หลังเนี่ย เดี๋ยวหมาเอาไปโจนหมดเนาะ <laughs> ครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอลา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอสวัสดีครับ